กำลังร้อนๆเลยค่ะ หน้าตาน่ากินแบบนี้ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ หอมมันกะทิมากๆ เจ๊ปานชอบต้นหอมนะคะ โรยต้นหอมเพิ่มความหอม เพื่อนๆจะมีเป็นเผือกมันข้าวโพด หรือว่าใส่อะไรก็ได้นะคะที่ชอบ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับวิธีการทำขนมครกสูตรแป้งข้าวโอ๊ตนะคะ วัตถุดิบมี 3 อย่าง ขั้นตอนแสนง่าย ได้ขนมครกน่ากินแบบนี้ค่ะ วิธีการเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนก็ง่ายมากเลยค่ะ เจ๊ปานจะใช้ข้าวโอ๊ตนะคะ เอามาบด เป็นข้าวโอ๊ตที่เจ๊ปานใช้เป็นเม็ดๆนะคะ ถ้าแบบมีเป็นแป้งข้าวโอ๊ตเลยก็ได้ ความละเอียดของข้าวโอ๊ตตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตอกไข่ลงไป ตามด้วยน้ำตาลความหวานตามชอบนะคะ สุดท้ายก็คือกะทิ วัตถุดิบมีแค่นี้เองค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้าเนื้อกันนะคะ เราก็จะได้แป้งขนมครกสูตรง่ายๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเปิดเตาขนมครกนะคะ ความร้อนประมาณ 150 องศา แล้วก็นำน้ำมันนะคะ น้ำมันพืช มาทาบริเวณหลุมครกก่อน จะได้ไม่ติดนะคะ เวลาเมื่อเราทาแป้งขนมครกลงไป แต่ว่าเตานี้นะคะ เป็นเตาเคลือบนะคะ จะไม่ติดอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ทาเพิ่มความอร่อยด้วยค่ะ หยอดแป้งขนมครกลงไปในหลุมครกนะคะ เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าเตาขนมครกตัวเนี้ยเขาเป็นทั้งตัวเตา แล้วก็มีหม้อชาบูสุกี้ แล้วก็มีตัวปิ้งย่างด้วยค่ะ เป็นแผ่นกระทะปิ้งย่างนะคะ สำหรับพวกชอบปิ้งย่าง อันนี้เป็นแบบทำทาโกยากิ ทำขนมครกได้ด้วย ใช้ดีมากๆเลยค่ะ เจ๊ปานชอบต้นหอมนะคะ โรยต้นหอมเพิ่มความหอม เพื่อนๆจะมีเป็นเผือกมันข้าวโพดหรือว่าใส่อะไรก็ได้นะคะ ที่ชอบฟักทองอะไรพวกนี้ค่ะ เจ๊ปานชอบต้นหอมมากๆ ก็ใส่ต้นหอมได้เลย ปิดฝารอให้สุกสักพักนะคะ แป๊บเดียวเองค่ะ โอ้โห ขนมครกของเราน่ากินมากๆ เราก็ตักได้ง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ ร่อนหลุดออกมาง่ายมากๆ โอ้โห น่ากินมาก นอกจากน้ำมันที่เราทาแล้วยังเป็นไอตัวเคลือบของเขาด้วยนะคะ ทำให้ร่อนได้ดีมากๆเลย เจ๊ปานสนุกมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทำง่ายมากขนมครกสูตรนี้กำลังร้อนๆเลยค่ะ หน้าตาน่ากินแบบนี้ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ หอมมันกะทิมากๆ เนื้อนุ่มๆเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ ขนมครกสูตรทำง่ายจากแป้งข้าวโอ๊ตใช้ข้าวโอ๊ตนั่นเอง ขั้นตอนก็วิธีการก็ง่ายแล้วก็วัตถุดิบน้อยมาก เจ๊ปานขอตัวไปเสิร์ฟขนมครกก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ